โอเค สวัสดีคนดูนะฮะ ตอนนี้ก็มาที่ร้านคานบุญนะ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบ
อาหารอีสานอาหารป่า
อ่า
อาหารไทย
แต่ก็เน้นเป็นแบบกุ้งเนาะ เพราะว่าเขามีบ่อกุ้งอืมเขาแบบเลี้ยงกุ้งเอง
อากุ้งเผาใช่ค่ะ แถวนี้เลี้ยงกุ้ง
ก็บรรยากาศร้านน่ารักดีนะครับ ก็คือที่นี่เขาก็จะมีทั้งเป็นแบบห้องให้นั่งแต่ยังไม่มีห้องแอร์เนาะ เป็นแบบนั่งโต๊ะกับนั่งพื้น ซึ่งปกติเวลาแม่มาที่นี่แม่ก็จะชอบเลือกเป็นแบบนั่งพื้นใช่ไหม
ใช่ เผื่อมันจะได้นอนด้วย
<laughs> คือเป็นแบบร้านที่ครอบครัวเอาไปกินแบบข้าวพักผ่อนชิลๆจริงๆนะ โต๊ะแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับเด็กๆก็สามารถแบบว่าให้อาหารปลาลงไปในนูนได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองซื้อมาให้ปลาดูเนาะ ก็ระบบการสั่งของที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าสแกน คิว อาร์ code สั่งนะครับ ก็ดีมาก เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนที่มาแรกๆก็คือเป็นแบบให้พนักงานเดินมารับออเดอร์อะไรเงี้ย แล้วมันแบบน่าจะไกลมาก ก็เลยไม่สะดวกก็เลยเปลี่ยนระบบมาเป็นสแกนสั่ง ซึ่งดีขึ้นมากๆเลยนะ
เอ็นไก่ทอด ผัดเผ็ดกบ กุ้งเผาประมาณนี้
อืม
แล้วก็อย่างอื่น ถ้าเกิดมาหลาย ๆ คนน่ะจะมีแป๊ะซะมีอะไร
อืม
แต่วันนี้มาน้อยคน กินน้อยอย่าง
ชื่อซุ้มที่นี่ก็จะน่ารักนะครับ จะเป็นชื่อจังหวัดแบบในภาคอีสานนะ อย่างของเราชื่อชัยภูมินะฮะ สั่งอาหารคน สั่งอาหารปลา แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกัน ก็ระหว่างรออาหารเดี๋ยวเราพาเดินเล่นดูร้าน ก็จะร้อนนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าก็แบบตากลมชมวิวได้ดีนะ เปลี่ยนบรรยากาศจาก ห้องแอร์มากินข้าวข้างนอกบ้าง อาหารอร่อยรสชาติดี คือร้านเขาแบบตกแต่งดีนะทุกคน และแล้วก็เดินทางเดินตรงนั้นอ่ะ คือจากคาเฟ่ข้างหน้าเดินไปแล้วก็จะมีโซนด้านหลังตรงนู้น เป็นแบบแคมปิ้ง กินดีอยู่ดีมีแหงหลายเด้อที่นี่คานบุญ วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะลูกค้าน่าจะไม่ค่อยเยอะนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนมีแค่เราเลย ร้านแบบ กว้างใหญ่มาก แต่นั่งในซุ้มเมื่อกี้ไม่ค่อยร้อนนะ เพราะว่ามันร่มเนาะ แล้วก็มีลมผ่าน แต่ลมก็เป็นลมร้อนแหละ แต่มันก็ไม่ได้ร้อนเท่ายืนกลางแดดนะ อันนั้นคือซุ้มที่เรานั่งนะครับ แม่ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นแบบนั่งรวมอะไรเงี้ย เออ ไม่ใช่ห้องสิ เป็นแบบ ศาลา เออ แต่แบบมีแบบยี่สิบโต๊ะในนั้นอะไรเงี้ยครับ โอเค เราก็เดินมาโซนที่เขาเขียนว่า camping zone แล้วนะฮะ ก็จะมีเครื่องเล่นเด็กนะ พวกสไลเดอร์อะไรต่างๆ แล้วก็มีนี้ด้วยทุกคน แต่ว่าเราน่าจะเล่นไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเด็กๆ อย่างเงี้ยอนุบาลนะ เล่นได้ ก็เป็นโซนที่แบบ feel camping ถ้าเกิดแบบอากาศไม่ร้อนขนาดเนี้ย เช่นหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะ น่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยนะ มีสวนหอมด้วยเราชอบมากต้นนี้ ถ้าใครที่มาช่วงเย็นน่ะ ก็อาจจะดีกว่านี้ด้วยนะ ทุกคนแบบเรามาตอนนี้คือบ่ายโมงครึ่งนะฮะ ซึ่งแบบร้อนมาก ดูความน่ารักสิ เป็นแบบเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังไปนะฮะ ในหนึ่งหลังก็จะมีหกเก้าอี้ผู้ใหญ่แล้วก็มีสำรองด้วยนะ ก็มีเก้าอี้เด็กด้วย นี่ทุกคนเครื่องเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะนะ เป็นแบบ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย นี่ที่นั่งเล่นรถเข็น อะไรต่างๆ เยอะแยะอยู่นะครับ มีท่อให้มุดด้วย เพิ่งเห็นว่ามีแบบโซนแบบเล่นทรายด้วยนะทุกคน เออ น่ารักดี <laughs> แต่ว่าถ้าลูกเล่นตอนนี้ผมว่า <laughs> เหงื่อแตกอะ ตอนนี้เชมก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย ร้อนมาก เออ เขามีอันนี้ชิงช้าไป น่ารักดี เดี๋ยวลองนั่ง คิดว่ามันจะรับน้ำหนักเราได้ไหมครับ นี่ <laughs> ชิงช้า จะรอดหรือจะร่วงของจริง อ้าว ได้อยู่นะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกว่านะครับ <laughs> กับ คานไม้อันนี้ จะรอดหรือเปล่า ก็เป็น feel แบบโซนแคมปิ้งก็น่ารักจริงๆนะ เดี๋ยวหันแบบภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอันที่บอกเนาะ เป็นซุ้มศาลา แล้วก็มีโต๊ะแคมปิ้ง มีของเด็กเล่น มีอาคารให้เดินขึ้นไปข้างบน แล้วโซนฝั่งด้านนู้นนะฮะ ก็จะเป็นแบบบ่อทรายนู่นนี่นั่นนะ ก็ค่อนข้างครบสำหรับเด็กเลยนะทุกคน สวยมาก สวยมาก โอเค ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซุ้ม ขอเดินกลับแบบหลบแดด
โชว์กุ้งหนึ่งกิโลสี่ร้อยแปดสิบ พร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆนี่เลย เลิศมาก
เขามีไซส์ให้เลือกสามไซส์
ใช่
แต่ว่าวันนี้หมดเหลือแต่เป็นตัวเล็ก
ใช่ใช่
ก็มานั่งเปลี่ยนสายกีตาร์ คิดดูว่าร้านชิลขนาดไหน โอเคฮะ ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟครบแล้วนะ เราสั่งทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมนูนะครับ ก็คือมีผัดเผ็ดกบนะฮะ จะดู exotic นิดนึง แต่ว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ตำแตง มีกุ้งเผาไซส์เล็ก หนึ่งกิโล กิโลละ สี่ร้อยแปดสิบ ตำโคราชนะครับ แล้วก็มีเอ็นไก่ทอด ทั้งหมด ห้า อย่างนี้ก็น่าจะไม่หมด
หมด
<laughs> สั่งเยอะมาก อาหารแบบ เต็มอ่ะ เดี๋ยวจะให้แม่รีวิวทีละอย่าง
เริ่มจาก
ผัดเผ็ดกบเลย
ตึ๊ด
อ่า
อืม
ถ้าสำหรับคนไม่เคยกินกบจะอธิบายว่ายังไง
เหมือนไก่
ทุกอย่างเหมือนไก่ จระเข้ก็เหมือนไก่ กระต่ายก็เหมือนไก่
ใช่
กบก็ยังเหมือนไก่อีก
ให้คิดว่า texture มันเหมือนไก่ แค่เขาจะสับมาเป็นชิ้นติดกระดูกก็จะเคี้ยวทั้งกระดูกได้เลย ร้านนี้นะ
มันมีความแบบนุ่มกว่าไหม หรือว่ามันกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือทำไมเราไม่สั่งไก่ถ้างั้น ผัดเผ็ดไก่นะ ถ้าบอกว่ามันเหมือนไก่ มันอร่อยกว่าตรงไหน
พูดยาก มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นกบนั่นแหละ
ก็มันก็มันกว่ามันมันเป็นอนาโตมีที่เล็กกว่าไง
ใช่กล้าม
พวกมวลกล้ามเนื้อมัน
ใช่กำลังจะพูดมัดกล้ามอะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม
มันก็จะแน่นกว่านิดนึง
แม่ก็แกะกุ้งเสร็จพอดี ไหนดูไซส์เล็กประมาณไหน เฮ้ยก็โอเคนะ
ประมาณนี้
จิ้มลงไปเน้นๆ
จิ้มลงไปเน้นๆเอาหางแล้วกัน
ปืบ สุดยอด
อืม เด็ดคือเกา
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อืม
อร่อย
สุด
ลองตำบ้าง หมวดตำหมวดตำอ่ะตำแตงก่อน
นี่ตำแตงอันนี้ก็แปลกคือหั่นมาเป็นท่อน
เออ
รสชาติบ้านเรา
เข้มเหรอ
อืม
<laughs>
มันมีรสชาติเผ็ดเค็มซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ถูกต้องของส้มตำ
เออ เออ เข้มข้น เข้มข้น
ใช่
ตำแตงหั่นเป็นชิ้นเหมือนไอ้ตำยายเพิงเลยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ตำมะละกอใหญ่เพิงก็จะเป็นชิ้นแบบเป็นเต๋าเต๋าประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อไปตำโคราชของแม่
ตำโคราชนี่ชอบสั่งเพราะว่าพ่อชอบกิน
อืม
มันจะเป็นประมาณว่าฟิวชั่น
ตำไทยตำไทยใส่ปลาร้าเออมันคือตำไทยใส่ปลาร้า
ใช่ แล้วมันก็จะใส่ถั่วมาเป็นกรุบๆแบบนี้
อ่า
ชิมค่ะ อะไรนะ พี่มาวิน ลุย อืม เปรี้ยวนำหวานตาม มีรสชาติเผ็ดและมีกลิ่นปลาร้าถูกต้อง
อืม เอางี้เชื่อมารู้สึกว่าร้านเนี้ยคือเขาแบบรสมือคล้ายๆบ้านเราแบบที่เรากินใช่ไหมแบบอาหารแบบเข้มข้นนิดนึงติดไปทางแบบเผ็ดเค็มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อร่อยแต่ว่าปกติคือลูกค้าเต็มเนาะ
ใช่
อ่าแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาใช่แล้วก็ร้อนมากเมื่อกี้เชมไปเดินแป๊บเดียวเหงื่อออกเลย
ช่วงนี้มันฤดูร้อนด้วย
เขาไปเต็มอยู่ไอ้เซ็นทรัลกันวันนี้
เออแต่แต่วันนี้คนแห่แหนไปเซ็นทรัลเยอะมาก
ใช่ ใกล้เปิดเทอมด้วยเด็กๆซื้อของไปโรงเรียน
อ่าใช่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 
ต้องเข้าห้าง
อันนี้กำลังทำอะไร
แบ่งไปฝั่งพ่อ
อ๋อ
พ่อกินไม่
พูดเหมือนไกลเนาะ อยู่แค่นี้ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปให้อาหารคนก่อนแล้วเดี๋ยวให้อาหารคนเสร็จเราจะไปให้อาหารปลา
ใช่
โอเค อาหารปลาที่นี่นะฮะเขาก็จะให้มาเป็นขวดอย่างนี้นะก็เป็นการแบบว่ารีไซเคิลที่ดีอันนี้ขวดเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ขวดละยี่สิบบาทนะฮะก็ปริมาณก็ปลาหนึ่งตัวอิ่ม ดูโทนตอนนี้มันจะยังไม่มีปลานะ พอเราเทลงไป ปึ๊บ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 รอแป๊บเดียวเท่านั้นมาแล้วมาแล้ว ปลานิลเหรอมันคือปลาอะไรพ่อ
ปลานิล
ปลานิลอู้เยอะมาก
เดี๋ยวมันก็มา ตรงนี้ไอเดียดี
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นแบบสงครามปลาแล้วอะ
อ้าวไม่มีปลาแล้วเหรอ
แบบ
มีน้อย
ไม่มีแล้วอะ
นี
พูด่ ภาพอธิบาย
เป็นแบบที่พักผ่อนหย่อนใจใกล้เมืองขอนแก่นนะคะ กินข้าวอร่อยๆเสร็จก็มาให้อาหารปลา ให้อาหารตัวเองเสร็จแล้วก็เผื่อแผ่เพื่อน
เพื่อนร่วมโลก
เพื่อนร่วมโลก ตอนนี้มันก็เจ็บ
อันนี้คือหลอกมันอยู่เหรอ
หลอกมันอยู่ลองดูว่ามันจะมาไหม
<laughs> แล้วมันมาไหม
แบบไม่เทเขย่า มันมาแต่ว่า มันก็งงเหมือนกัน เหมือนเรางงนี่แหละ <laughs> อ่ะ ไม่หลอกมันละ โอ้ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมนั่นมาแล้ว โอ้
โอเคครับ วันนี้ก็กินที่คานบุญเป็นยังไงบ้าง
อร่อยแซ่บนัว
ทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
เออ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณกี่กิโลสิบห้าไหม
ถ้านับจากชานเมืองตรงทางเลี่ยงก็ประมาณสิบห้า
เออ ก็โอเคเนาะ
ใช่มันอยู่ในเขตสารคาม
ขับรถ อืม อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ อำเภอเชียงยืนสารคาม
เออเออเออ โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ